ลดขยะฝังกลบ เริ่มได้ง่ายๆ แค่เท แยกทิ้ง สวัสดีค่ะ ข้าวจากคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ รู้หรือไม่ขยะฝังกลบคือขยะที่เหลือจากการคัดแยกเพื่อนำไปรีไซเคิลหรือเป็นขยะที่ไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นั่นเองค่ะ อย่างเช่นถุงพลาสติก ซองขนม กล่องโฟมที่ปนเปื้อนและไม่สามารถนำมาใช้เป็นประโยชน์ได้เลย ขยะเหล่านี้ก็จะถูกนำไปฝังกลบในพื้นที่ที่จัดเตรียมไว้ แต่ว่าถ้าหากมีการจัดการที่ไม่เหมาะสมก็อาจจะส่งกลิ่นเหม็นแล้วก็เป็นแหล่งกระจายของเชื้อโรคที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือจะส่งผลให้เกิดเป็นก๊าซเรือนกระจกที่ส่งผลต่อภาวะโลกร้อนนั่นเองค่ะ แต่มหาวิทยาลัยมหิดลของเราก็มีนโยบายลดปริมาณขยะฝังกลบให้ลดน้อยที่สุด เริ่มได้ง่ายๆ 3 คำจำให้ขึ้นใจ เท แยก ทิ้ง เท คือเทของเหลว หรือแยกเศษอาหารจากภาชนะก่อนทิ้งค่ะ แยกคือแยกประเภทของขยะแต่ละชนิดออกจากกันค่ะ ส่วนทิ้งคือการทิ้งขยะทั่วไป หรือขยะสกปรกให้แยกออกมาจากการเทและแยก ลงในถังหรือจุดรวบรวมขยะที่ถูกกำหนดไว้ หลังจากนั้นก็แยกประเภทตามที่กำหนดไว้เลยค่ะ ความยั่งยืนเริ่มต้นได้ที่ตัวเรา มาเริ่มแยกขยะ เพียงแค่เท แยกทิ้งกับพวกเรา Mahidol Gen S นะคะ